ทดสอบระบบเสียงของตัวกล้องนะครับ HFW นะครับ รุ่น 1249XP-A-Pro นะครับ ระยะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ประมาณ 6 เมตรนะครับ จากตัวกล้องมาถึงตรงนี้ 6 เมตรนะครับ ประมาณทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ แล้วก็มีนกนะครับ ยังเห็นเฉดสีปกตินะครับ เป็นระบบ AI นะครับ ISP นะครับ With Color ของแบรนด์ Dahua นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดประมาณนี้แล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆ จนระยะประมาณถึง 12 เมตรนะครับ รุ่นนี้การันตีว่าเคลมเสียงได้ถึง 12 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ถ้าผมหันหลังมาตรงนี้นะครับ ระยะตรงนี้ก็จะประมาณ 10 เมตรนะครับ ที่เรายืนแล้วก็คุยไปหาที่กล้องนะครับ แต่ถ้าผมคุยไปด้านข้างแบบนี้ก็จะประมาณ 10 เมตรเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวลองเดินไปที่นะครับ 12 เมตร ตรงนี้จะอยู่ที่ 12 เมตรนะครับ ซึ่งกล้องเขาจะเคลมว่าระยะรับเสียงนะครับ เป็นระบบไมค์ดูโอนะครับ ระยะดูโอไมค์คู่นะครับ เป็นระบบไมค์คู่นะครับ ดูโอไมค์นะครับ ที่ผมยืนนี้ก็ประมาณ 12 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ จากตรงนี้ไปถึงตัวกล้องนะ 12 เมตรประมาณ เสียงก็จะประมาณได้ยินประมาณนี้นะครับ ถือว่าชัดเจนนะครับ ไม่ขาดหายนะครับ กับระบบตัวกล้อง AI ISP นะครับ With Color ของแบรนด์ Dahua นะครับ